กราบสวัสดีนะครับผม พี่ป้าน้าอา พ่อแม่ทั้งหลายนะครับผม เพื่อนทุกคนที่ติดตามนะครับ ลาวพัฒนาเนาะ สำหรับ 2-3 งวดที่ผ่านมา โอ้ เจาะไม่เข้านะครับ ก่อนหน้านั้นมาตัวเด่นตัวฟันนะครับ อันนี้ก็วันพุธที่ผ่านมาก็ฟัน 8 นะครับ ว่าต้องมานะครับ ก็มาที่ 427 นะครับ 817 นะครับ ในตารางไม่มี 7 นะ มันมีแต่ 8 นะ เลข 1 ก็ไม่มี ในตารางไม่เข้านะครับ 6 ตัว มีแค่ 8 มานะครับ สายเหนื่อยตัว 8 เนี่ยแหละตัวผมฟันเลยว่า 8 ตัวเดียวนะครับ 78 นะครับ หลักร้อยผมเข้าดีนะ ดู 3 ตัวบนผมก็จับมี 8 หมดเลย 8 นี่ก็ 8 นะครับ 8 หลักร้อยเห็นไหม 8 8 มาจับทุกตัวเลย ไม่คิดว่าจะมา 1817 นะครับ 7817 ไปเบิ้ล 7 <laughs> 7 ตัวเดียวนี่หลักร้อยผมเข้าดีนะ ก็งวดก่อนก็เข้าที่เลข 6 ใช่ไหม อันนี้ก็เข้าที่เลข 8 นะครับ 817 นะ หลักร้อยเข้าดีนะครับ เด่นพุธก็มาที่ 7 นี่ไง เห็นไหม มีพุธมี 703 ไม่ได้ใส่ตารางเลยเลข 7 นะครับ ขาดตัวเดียวนะ 3 ก็มี 0 ก็มี เลข 7 ไม่ได้ใส่นะ เด่นพุธจับเข้ากับเด่นบน เข้าล่างนะครับ เป็นเข้าชุดล่างนะครับ 8 มาที่หลักร้อย เนาะ ผมก็ลืมไปเลยเนี่ย ใส่ 7 ไปด้วยก็โอเคเลยนะ เนี่ยบางคนบอกว่าเคยเห็นเมนอยู่นะครับ ว่าจับเด่นประจำวันนะ เด่นพุธจันทร์อะไรศุกร์มาจับกับเด่นบนเนี่ยเข้าดีนะ อันนี้ก็เข้าล่างนะ ถ้าจับ มันมี 8 9 ผมข้าม 8 7 นะครับ 83 82 89 80 89 ไม่มี 87 นะครับ โอ้โห อุตส่าห์ฟัน 8 นะครับ แต่สายเหนื่อยก็คงรอดนะ เอามาลุยกันต่อวันนี้นะครับ วันนี้ก็หลายเหตุการณ์นะครับ อย่างเช่น <laughs> ใครตามชายแดนกับการเมืองอยู่ตอนนี้ พลิกไปพลิกมานะครับ ก็โอ้โห บางทีก็มึนเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องแนวทางดีกว่าเนาะ ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ 12 เนาะ ก็เหลือเวลาอีกวันที่ 15 วันจันทร์ก่อนรัฐบาลไทยจะออกนะ เพราะฉะนั้นตัวเลขเขาก็อาจจะมีใกล้ไหมก็ไม่แน่นะ บางทีก็ไม่ขนาดนั้นนะ มาดูเลขในตารางก่อน เลขในตารางรอบนี้ผมวางไปที่ 0 1 3 9 7 แล้วก็ 5 นะครับ เด่นบนจะอยู่ที่ 9 0 1 แล้วก็ 5 นะครับ ส่วนเด่นวันศุกร์นะครับ เด่นวันศุกร์ ได้เด่นที่ 6 7 8 นะครับ ใครเอานี่จับ <laughs> ส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อยรอบนี้ หลักร้อยตกที่ 7 0 แล้วก็ 3 หลักร้อย แล้วล่างเด่นอะไร ล่างก็นี่แหละนะครับ ล่างก็คือ 3 ตัวเนี้ยนะครับ รอบที่แล้วก็ 8 นะครับ ก่อนหน้านั้นผมให้ 6 นะ หลักร้อยผมมาดีนะครับ 6 คือวิเคราะห์หลักร้อยมาดี แต่เสียเดียวตัวเจาะเนี่ยเห็นไหมล่างมันก็จะเด่นที่ 0 3 8 มันเข้าที่ 8 7 นะครับ เพราะฉะนั้นล่างมันจะเด่นอะไร 3 ตัวเนี่ยล่างก็ไม่ต้องคิดมาก มันเด่นหลักร้อยด้วย ก็คือเด่นบนเด่นล่าง แต่ว่า 703 เห็นไหมล่างคือตัวนี้ 703 นะครับ วันนี้ระวังเบิ้ลอ่ะมาดูตัวเจาะก่อนที่จะจับเด่น 2 ตัว ตัวเจาะนะครับ ผมเจาะไปที่ เจาะตัวไหนดี 90 91 95 01 05 15 37 07 นะครับ 37 07 แล้วก็ 9 ชุดที่ 27 นะครับ ตารางไม่มี 2 แต่ผมเพิ่ม 27 ไปให้ตัวหนึ่งนะ ตอนแรกว่าจะจับแค่ 8 ชุด แต่เพิ่มไปเป็น 9 ก็ได้นะ ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ รอบที่แล้วก็ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 นะ รอบนี้ผมพยายามใช้สูตรมาตัดนะครับ ก็เลยเหลือน้อยลงนะครับอ่ะ 9 ชุดนะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวนะ วางไปที่ 715 705 795 315 305 แล้วก็ 395 นะครับ ตัวเด่น 2 ตัวนะครับ หรือจะเอา 4 ตัวก่อน 4 ตัวนะ ผมวางให้ที่ 07 15 07 05 37 95 37 15 37 05 แล้วก็ เฮ้ย 3707 สินะ มันซ้ำ 07 05 37 15 อุ้ย อันนี้ผมเขียนว่าจะเขียน 07 นะครับ ไม่เป็นไร ต้องแก้อยู่ตัวหนึ่ง 3795 3705 มีหรือยัง อ่ะ ถูกแล้วละ 3715 3705 แล้วก็ 07 95 นะ ไม่ซ้ำนะครับ โอเค 6 ชุดนะครับ ชุด 2 ตัวเด่นนะครับ วางไว้ที่ 15 05 95 37 07 อ่ะ อันนี้คือชุดเด่นนะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 95 05 15 37 07 27 นะครับ 4 ตัวก็ตามนี้เลยนะครับ หลักร้อย หลักร้อยนะครับ ผมให้ตัวนี้เด่นที่สุดนะครับ หลักร้อย เด่นสุดนะครับ ที่เลข 7 ครับ รองที่ 03 นะครับ เพราะฉะนั้น 03 อาจจะมาที่หลักพันได้นะครับ หลักร้อยผมให้เด่นสุดที่เลข 7 ส่วน 2 ตัวสายเหนื่อยนะครับ 2 ตัวสายเหนื่อยวันนี้ผมให้ 5 กับ 7 ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี 5 กับ 7 ครับ ฟันธงนะครับ 5x 7x ครับ อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ บนจะเด่นที่สุดเลข 5 ครับ นะ เด่นบนฟันตัวเดียวที่เลข 5 ครับ ส่วนหลักร้อยเด่นสุดที่เลข 7 เพราะฉะนั้นเลือก 5 เลือก 7 มาเป็นสายเหนื่อยครับ ตัวเดียวถ้าให้ผมเลือกนะครับ ตัวเดียวรอบที่แล้วผมฟันที่ 8 แบบนี้ถ้าตัวเดียว ผมฟันที่เลข 5 ครับ นะเลือก 5หรืออาจจะมาคู่เลยทั้ง 5 ทั้ง 7 ตัวเดียวนะครับผมฟันที่ เลข 5 ครับ ตัวเดียวคือเลข 5 นะครับ ตัวเน้น 2 ตัว 95 05 15 ล่างชอบ 37 07 37 07 ถ้าเบิ้ลกลัว 33 33 ถ้าเบิ้ลนะก็คือมาแบบแปลกประหลาดอ่ะ33 ล่างนะฮะเพราะว่าล่างมันเด่นที่ 703 ถ้าเบิ้ลไม่น่าจะใช่ 77 แต่กลัวที่ 33 นะ ถ้าเบิ้ลนะผมมองที่ 33ตอนนี้มั่นใจอะไรมากที่สุดมั่นใจบนมากกว่า นะครับล่าง กลัวเบิ้ล33ถ้าไม่เบิ้ลก็จะเป็น 3707 แต่มองดูแล้ว เลข 7 จะต้องมีเพราะฉะนั้นไม่น่าจะเบิ้ล33มองดูน่าจะเป็น 3707 ที่เด่นที่สุดในชุดล่าง ชุดบนจะเน้นที่มี 5 ผมฟัน 5 บน 95 15 05 ครับบนจะต้องมีเลข 5 ครับบนผมฟัน 5 ล่างผมฟันที่ 7 ครับ โอเคโชคดีทุกคนนะครับวันที่ 12 ก็คือวันนี้นะครับลาวพัฒนาวันศุกร์ 2 ทุ่ม 25 นาทีเรามาลุ้นกันว่า หลักร้อยผมจะมา 7 ไหม แล้วบนจะมาที่เลข 5 ไหมนะครับบนกันล่างเพราะลาวพัฒนามา บนล่างได้เหมือน 2662 เพราะฉะนั้น แต่ถ้าเด่นบนก็คือ 5 เด่นล่าง 7 ตามนี้ครับ